วันนี้ผมพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอังเจโล สติลเลอร์นะครับมิดฟิลด์ตัวรับของสตุตการ์ดนะครับซึ่งกลายเป็นว่าช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมาโดยเฉพาะจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นข่าวแรงขึ้นนะฮะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นให้ความสนใจนะครับจริงๆแล้วสติลเลอร์มีเรียกว่ามีข่าวกับหลายๆทีมในยุโรปมาระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเรื่องมันยังไม่ได้ถูก ตีฟูแรงมากขึ้นนะครับมีข่าวกับทีมเบอร์ใหญ่นะครับแล้วก็ข่าวกับแมนยูก็เคยถูกเอี่ยวมาบางๆเหมือนกันนะครับเคยถูกพูดถึงนะครับวันนี้ จากเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผู้สื่อข่าวระดับ tier บนๆหลายคนนะครับมีการพูดถึงว่า แมนยูนั้นกำลังจับตามองดูอังเจโล สติลเลอร์ครับมิดฟิลด์ของสตุตการ์ดว่า ตลาดในช่วงซัมเมอร์นะครับซึ่งจริงๆแล้วในใจความของเนื้อข่าวเนี่ยดูเหมือนว่าแมนยูเล็งไว้ว่า อยู่ใน list ของในตลาดต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่แน่ครับตอนนี้ข่าวเรื่องของตลาดเนี้ยเริ่มจะแรงขึ้นนะครับเหตุด้วยความที่ว่าแมนยูนั้นยังหาสเปคของมิดฟิลด์ที่จะมายืนตัวกลางเนี่ย ยังหาไม่ได้ฮะ คาร์ลอสบาเลบ้าพักไว้ก่อนนะครับตอนนี้คาร์ลอสบาเลบ้าก็ดีลก็น่าจะล่มไปแล้วนะครับคือต้องพักไว้ก่อนเพราะว่าไบรตันไม่ได้ต้องการจะขายบาเลบ้าเดี๋ยวซัมเมอร์หน้าค่อยมาว่ากันใหม่นะครับคราวนี้แมนยูก็ต้องไปควานหาตัวตามหาตัวว่า ในช่วงซัมเมอร์นี้เมื่อเห็นแล้วนะครับว่า มิดฟิลด์ยังไม่พอนะครับจริงๆแล้วมิดฟิลด์เป็นตำแหน่งที่แมนยูก็อยากได้นะครับไม่ใช่ว่าเกมที่แพ้กับอาร์เซนอลก็เลยมาอยากได้นะจริงๆแล้วแมนยูอยากได้อยู่แล้วนะครับในช่วงของซัมเมอร์แต่ว่าดีลมันไม่ลงตัวนะครับคราวนี้ ชื่อของสติลเลอร์มันแรงขึ้นนะครับวันนี้ผมเลยพาทุกคนมาทำความรู้จักกับชื่อของอังเจโล สติลเลอร์สักหน่อยนะครับว่าเขาเป็นใครนะฮะแล้วก็ทำไมแมนยูถึงอยากได้สเปคสไตล์การเล่นเป็นแบบไหนเดี๋ยววันนี้ผมเล่าสู่กันฟังนะฮะอ่ะมาคุยกันในคลิปนี้นะครับใน แมนยู Corner นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้อัปเดตเรื่องของตลาดซื้อขายด้วยโดยเฉพาะขาออกฮะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากช่องของ Fluke Fam ครับ มาครับทุกคนครับมาทำความรู้จักกับอังเจโล สติลเลอร์กันนะครับอะไรก่อนอื่นเช่นเคยนะครับเอาฝากร้านค้าของ Adidas ไว้หน่อยนะครับแบบ Official บน Shopee นะครับใครสนใจเสื้อผ้าของ Manchester United นะฮะก็เข้าไปในลิงก์ Product ที่ผมเข้าไปใน Top Comment นะครับที่ผมปักเอาไว้ให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับร้านค้าแบบ Official บน Shopee ของ Adidas นะฮะเสื้อแมนยูนะครับทั้งชุดเหย้าชุดเยือนมีแล้วนะแบบถูกลิขสิทธิ์ใครสนใจเข้าไปดูได้เลยนะครับอ่ะ มาคุยเรื่องของอังเจโล สติลเลอร์กันนะครับที่เป็นข่าวกับ United นะครับก็ต้องถือว่า ตอนนี้แมนยูกำลังหาใครเนาะใครคนนั้นจะมาทำงานในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการมาของเขาก็ต้องมายืนคู่กับบรูโน่เนาะนะครับ ผมข้ามเรื่องความยาวยืดว่าทำไมถึงต้องเป็นบรูโน่ไปเนาะเราตีซะว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะครับเราเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เคยคุยเรื่องนี้กันไปแล้วนะครับดังนั้น เราก็ล็อกสเปคว่ายังไงเซบรูโน่ก็คงต้องเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับและใครกันล่ะจะมายืนคู่กับบรูโน่นะฮะ คาร์ลอสบาเลบ้าตัดทิ้งไปนะครับและของที่มีอยู่นะครับคลิปเมื่อวานเนี้ยนะครับผมคุยเรื่องว่า แยกการยืนไปแล้วนะครับฝั่งละ2กับ2บรูโน่อยู่กับโคบี้เมนูนะครับแล้วก็กาเซมิโร่อยู่กับอูกาเต้นะครับ บาเลบ้าตัดไปอดัมวอร์ตันนะครับแม้ว่าจะมีข่าวว่าแมนยูให้ความสนใจบางกระแสบอกว่าแมนยูมีไป scout ดูฟอร์มด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นว่าง่ายตอนนี้ตลาด ของแมนยูในช่วงกำลังจะเข้าสู่ช่วงราว10วันท้ายเนี่ย ยังดูเงียบๆนะครับแต่ชื่อของสติลเลอร์เนี่ยมันแรงขึ้นมานะครับสติลเลอร์คือใครครับสติลเลอร์คือมิดฟิลด์ตัวรับแบบของแท้เลยนะครับขนาดแท้นะครับเป็นตัวรับจ๋าในสไตล์ที่สามารถรับแล้วก็ออกบอลได้นะครับสไตล์ของเขาเนี่ยคือสไตล์ที่เป็นพวกประเภทวางบอลได้ดีนะครับ บางสื่อบางเจ้าหรือว่าถ้าเราไปดูเนี่ยมันก็อาจจะพอให้นึกถึงวิธีการออกบอลเนียนๆนะครับบอลยาวๆบอล killer pass แบบโทนี่โครสนะฮะผมไม่ได้บอกว่าเก่งแบบโทนี่โครสนะต้องบอกก่อนต้องบอกว่าผมอยากพูดให้นึกออกนะครับว่าสไตล์ของเขาเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับพอมีตัววิ่งให้ขยับให้เจ้าตัวสามารถออกบอลได้เล่นเท้าซ้ายนะครับคราวนี้พอเล่นเท้าซ้ายเนี่ยผมก็เลยมันนึกถึงแบบนี้เพื่อให้แฟนแมนยูเข้าใจได้ง่ายๆนะครับสไตล์การออกบอลนะ ไม่ได้บอกว่าเล่นเป็นแบบตำแหน่งเดียวกันนะ แต่สไตล์การออกบอลจะพวกออกบอลคมๆแบบควรมาต้า ประมาณนี้แต่ว่ามันคนละยุคคนสมัยแล้วก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้บอกว่าเล่นแบบมาต้าซะทีเดียวนะครับแต่ว่าผมว่ามันมีกลิ่นการออกบอลด้วยความที่เล่นเท้าซ้ายด้วยเนาะนะครับการออกบอลฉลาดการ ขึ้นมาเก็บตกหน้า box ของคู่ต่อสู้อะไรแบบนี้นะครับก็จะมีกลิ่นมีสไตล์นั้นอยู่นะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าจะเป็นแบบสายพลังงานจะคือพลังงานมีฮะสามารถวิ่งไล่ขึ้นลงได้ไม่มีหมดแต่ว่าถ้าจะเอาแบบลูกประเภทแบบบาเลบ้าคือพวกประเภทสามารถ carry ball ออกมานะครับพาบอลออกมาจากพื้นที่มุมอับหนีออกมาแล้วก็เปิดทางให้นะครับ ดูดตัวผู้เล่นคู่ต่อสู้มาคน2คนแล้วเปิดทางออกมาแล้วพาออกมาแล้วก็ค่อยๆออกบอลอย่างเงี้ยบาเลบ้าจะเป็นสไตล์นั้นคือบาเลบ้านี่สามารถทำได้ทุกอย่างคือเรียกว่าเป็นสเปคมิดฟิลด์ในฝันนะครับครบหมดนะครับหน้า box ตัวเองหน้า box คู่ต่อสู้นะครับแต่ซิลเลอร์จะเป็นสายใช้บอลเดินทางนะครับออกบอลสวยๆออกบอลคมๆนะครับซิลเลอร์เนี่ย เริ่มต้นเข้ามาจากการเป็นเด็กปั้นของบาเยิร์นนะครับแต่ว่าแน่นอนนะฮะเขาสอดแทรกขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นไม่ได้นะครับจากนั้นก็ย้ายไปอยู่กับฮอฟเฟนไฮม์นะครับเล่นกับฮอฟเฟนไฮม์ได้สัก2ปีประมาณนี้นะครับจากนั้นเจ้าตัวก็ได้รับโอกาสย้ายไปอยู่กับสตุตการ์ดในช่วงปี 2023 ก็คือราวๆสัก2ปีที่แล้วนะครับ2ปีที่แล้วปีนี้ 2025 ไปอยู่กับสตุตการ์ดในปี 2023 นะครับจากนั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มของเจ้าตัวสม่ำเสมอมากนะครับแล้วก็ได้เล่นต่อเนื่องเลยนะครับเป็นตัวหลักของสตุตการ์ดแล้วก็ปี 2024 คือปีที่แล้วนะครับได้รับโอกาสติดทีมชาติเยอรมันนะครับเส้นทางของเจ้าตัวก็จะประมาณนี้นะครับคือ ถ้าดูสไตล์นะครับทางบทบาทการเล่นของสติลเลอร์ก็คือ เขาเป็นเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็ยืนหน้าลายแผงกองหลังนะครับสตุ๊ตการ์ดในเล่น 4-2-3-1 นะครับก็คือเจ้าตัวจะเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวคู่เนี่ยนะครับ ตัวคู่นะครับอยู่ข้างหลังเดนิสอุนดาฟนะครับในซีซั่นล่าสุดอุนดาฟอยู่ข้างบนแล้วก็เล่นมิดฟิลด์คู่กลางนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับปักหลักก็ระบบ 4-2-3-1 เราเข้าใจกันได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับมิดฟิลด์ตรงกลาง2คนและอุนดาฟเล่นอยู่ข้างบนนะฮะเจ้าตัวก็จะมีเทคนิคทักษะในเรื่องของการเนี่ยแกะ press ได้ดีนะครับแก้บอลออกมาจากพื้นที่มุมอับหน้าลายได้ดีนะครับด้วยสไตล์การออกบอลแล้วก็อ่านเกมที่แม่นยำจุดเด่นของเขาคือการอ่านเกมที่แม่นยำแล้วก็อยู่ในที่ที่ใช่ถูกที่ถูกเวลาเสมอๆอะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้พูดว่าอวยนะครับแต่ว่า ให้เป็นข้อมูลก็แล้วกันว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะครับดังนั้น <coughs> ถ้าจะถามว่า ถ้าจะมาเล่นกับบรูโน่อันนี้ก็น่าคิดครับเพราะว่าก็ต้องว่าตามตรงว่าจากสเปคที่หลุดจากคาร์ลอสบาเลบ้าไปเนี่ย มันยังไม่มีใครที่เราจะพอจะนึกออกว่าจะมาเล่นกับบรูโน่แล้วมันจะคลิกมันจะลงตัวตอบไม่ได้เลยครับบอกตามตรงว่าตอบไม่ได้แต่สมมุติว่าถ้าในอนาคตสมมุติเฉยๆสมมติว่าในอนาคตทีมมันเปลี่ยนผ่านไปแล้วนะครับบรูโน่อาจจะไม่ได้อยู่กับทีมหรือบรูโน่เป็นช่วงโรยราถ้าจะหาว่าใครมารับไม้ต่อผมว่าถ้าจะจัดสเปคไอ้พวกที่เป็นข่าวกับแมนยูนะตอนนี้นะครับก็คืออดัมวอร์ตันกับ แองเจโลซิลเลอร์เนี่ยอยู่ก้อนเดียวกันนะครับแล้วก็คาร์ลอสบาเลบ้าอยู่อีกก้อนหนึ่งหรือมอร์เทนวูมันก็จะอยู่อีกก้อนหนึ่งประมาณนี้ราวๆนี้นะครับดังนั้นถ้าจะจับสเปคถ้าจะเอาซิลเลอร์อดัมวอร์ตันอาจจะต้องทิ้ง นึกออกไหมฮะอดัมวอร์ตันอาจจะต้องทิ้ง หรือถ้าจะไปเอาอดัมวอร์ตัน ซิลเลอร์ก็ทิ้งไป นะครับแล้วก็ไปหาคู่เอาบาเลบ้ามาให้ได้ในอนาคตหรือสไตล์แบบนี้ราวๆนี้คือผมพยายาม จะเล่าภาพให้เห็นคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันก็แล้วกันนะครับข่าวนี้ก็เป็นข่าวเรียกว่าถูกตีขึ้นมาเบื้องต้นนะครับแต่ยังไม่ได้มีน้ำหนักมากเท่าไหร่เริ่มแล้วนะครับเพราะว่าเบนจาคอบส์เขาก็พูดถึงเหมือนกันว่าแมนยูนั้นมีโครงการจะ ไปลองดูซิว่าซิลเลอร์จะเป็นยังไงราวๆนี้นะครับทุกคนฮะมองยังไงบ้างครับเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องของ ตลาดซื้อขายของแมนยูในช่วงซัมเมอร์ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เราตามขาออกบอกตามตรงว่าขาเข้ายังเงียบเงียบมาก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 ยังไม่มีอะไรมาเพิ่มเติมขาออกตอนนี้เราตามเรื่องเจดอนซานโชนะครับฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่าตอนนี้ซานโชออกจากแมนยูแน่ๆครับแล้วก็ไม่มีความสำคัญอะไรไม่มีความสัมพันธ์อะไรใดๆระหว่างซานโชกับแมนยูและขาดสะบั้นลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันแทบไม่มีโอกาสที่ซานโชจะได้ไปต่อกับแมนยูนะครับแมนยูเนี่ยพร้อมตอบรับข้อเสนอ 24 ล้านยูโรของโรม่าแต่ดีลนี้ยังไม่เกิดขึ้นเพราะว่าซานโชปฏิเสธที่จะย้ายนะครับส่วนความคืบหน้าเรื่องของอเลฮันโดร กานาโชนะครับดูเหมือนว่าความเป็นไปได้กับเชลซีนะครับน่าจะมีมากขึ้นละนะครับ ตามข่าวจากโรมาโน่บอกว่าดีลของกานาโชไปเชลซีน่าจะกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับขึ้นอยู่ที่ว่าราคาจะจบเท่าไหร่โดยที่เชลซีนั้นไม่ต้องการจะจ่ายตามที่แมนยูนั้นต้องการนะครับ มีแถมเล็กๆน้อยๆจากกาเซตตาเดโลสปอร์ตนะครับบอกว่าตอนนี้หลายๆทีมที่คุยกับโจนาธานซานโชต่างก็รู้สึกเอื้อมระอากับการคุยกับทั้งตัวของซานโชแล้วก็เอเจนต์นะครับเนื่องจากว่าตัวของนักเตะไม่ยอมลดค่าเหนื่อยลงมาในสัดส่วนที่เยอะนะครับรวมถึงค่าเอเจนต์ที่มันดูแพงเกินไปนะฮะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับว่า หลังจากนี้ตลาดขาเข้าที่มันยังดูเงียบๆอยู่ตอนนี้แล้วก็ตลาดขาออกซึ่งเราภาวนาครับว่าออกให้ได้สักทีครับปล่อยให้ได้สักทีโดยเฉพาะถ้าจะเอาตัวเลขแบบเป็นกอบเป็นกำก็คงเป็นตัวเลขจากอาเลนโดกานาโชนะครับที่คาดว่าจะไปเชลซีว่าจะจบลงเท่าไหร่ส่วนลาสมุสฮอยลุนนั้นเล่าให้ฟังเมื่อวันก่อนและยังไม่ได้มีอะไรที่มีความเปลี่ยนแปลงหรือว่าคืบหน้านะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของว่า สัญญาอาจจะจบตรงไหนอย่างไรนะครับกับการที่จะไปนาโปลีนะครับยืมแล้วมีพ่วงบังคับซื้อขาดหรือไม่นะฮะอันนี้คือทั้งหมดที่หยิบมาคุยกันในคลิปนี้นะครับมองยังไงบ้างเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับส่งท้ายฝากทริปแดงเดือดเอาไว้ด้วยนะครับทริปแดงเดือดตุลาคมนี้นะครับใครสนใจอาจจะต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเวลามันจะงวดมาเรื่อยนะครับเพราะว่านี่เข้าสู่เดือนกันยายนแล้วนะครับทริปนี้มันพิเศษ ไม่ใช่เข้ากำลังจะเข้าเดี๋ยวสิ้นเดือนสิงหาแล้วเดี๋ยวเข้าเดือนกันยานะครับเดี๋ยวมันจะต้องมารีบกันเนาะนะครับใครสนใจรีบตัดสินใจเลยนะครับทริปนี้มันพิเศษมากเพราะว่าเราจะไปที่ปารีสฝรั่งเศสด้วยนะครับเราจะจบทริปนี้ด้วยการไปฝรั่งเศสกันนะครับนอกจากดูบอลนะครับเราบินลงแมนเชสเตอร์เลยนะครับแล้วก็ดูบอลที่ลิเวอร์พูลจากนั้นลงมาลอนดอนแล้วก็ไปปิดทริปที่ฝรั่งเศสนะครับเรื่องวีซ่าไปฝรั่งเศสไม่ห่วงนะเพราะว่าแป๊บเดียวได้ไม่กี่วันได้นะครับแต่วีซ่าอังกฤษอาจจะต้องเร่งหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เสียวๆเวลาที่วีซ่าจะออกไม่ออกนะครับถ้าได้สนใจเรียนเชิญนะครับค่าทัวร์ค่าทริปครั้งนี้ 185,000 บาท add ไลน์มานะครับในไลน์ที่ผมขึ้นอยู่นี้นะครับ @bcjourney @bcjourney ผมฟลุ๊คธีรยุทธ์ฟลุ๊คแฟมิลี่นะครับแล้วก็ใช้สรุปนะครับนี่แฟนหงตัวยงเลยนะครับพร้อมดูแลทุกท่านพร้อมด้วยบริษัท BC Journey นะครับวันนี้หมดเวลาครับลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าสู่เวอร์ชันเสาร์ที่ก็จะ เป็นการเตรียมตัวเพื่อที่จะดูเกมในช่วงสุดสัปดาห์แล้วนะครับที่แมนยูนั้นจะไปเล่นกับฟูลแลมนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับทุกท่านครับสวัสดีครับ